สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Thai living in Guam ยู เอส เอ ค่ะ วันนี้ยายมะลิพาทุกคนมาบ้านเพื่อนของยายมะลิอีกคนหนึ่งค่ะ เดี๋ยวยายมะลิจะพาไปชมสวนเขานะคะ ทุกคนว่ามีอะไรมั่ง ที่นี่ที่กวม ยู เอส เอ หรือว่ากวมสหรัฐอเมริกานะคะ ทุกคน อืม ดูเขาบ้านคนไทยก็จะมีของไทยเยอะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อืมอืม
ดูที่มันหล่นเต็มเลยนะ
โอ้ยหล่นเต็มพื้นเลยอ่ะ โอ้ยมาเก็บละมุดกันค่ะ
ติวถ้าลูกไม่แก่ไปมันจะรีบบอก
อืม
คนนี้เขาก็ถือชามาโร่เหมือนกันนะมือเขามา
โอ้ ใช่ถือ แก่แล้วแก่แล้วแก่แล้ว
เออเอาเหอะลงมาแล้วเอาวางลงกับพื้นแหละ
เออ มาสอยละมุดกันค่ะ นี่ต้นละมุดลูกเต็มเลย
นี่เนี่ยบนหัวเนี่ย
นี่
เลยนะ
เอา
เอาเอาเอาบันได้บ้างเนี่ยบันไดอื่น
โอ ยละมุดละมุดลูกเต็มเลย
เดี๋ยวบันไดมาให้ดูมันจะมันมืดเกินแล้วเนี่ยเนี่ย
มาเก็บละมุดกันค่ะทุกคน
ด้วย
บอกคนบุรีรัมย์มีแต่คนสูงสูงเลย
<laughs> อ่าอืมสอยเร็วๆติ๋วสอยเร็วสีคำแล้ว อ่าสอยละมุดสอยละมุด อืม อือฮะ เก็บมาพี่เตรียมทิ้งออกมาเลยพี่เฟี้ยงออกมาข้างนอกเลยเฟี้ยงใส่กอหญ้าเลยไม่เป็นไร เออไม่ไม่แตกเออเฟี้ยงมาเลย อืม
โอ้ย
อืม
สอยไม่ได้ดังใจ
มันมันต้อง
เห็นไหมล่ะ
อืม มันมันเป็นมัน
มืดแล้วน่ะเนาะ
อืม
เอา เอาไฟฉายบอก
ไม่ใช่
มันมืดแล้วฉันมองไม่เห็นฉันตาฉันไม่ค่อยดีอะแก่แล้วอะเนาะ
อ๋อเขาเห็นอยู่เขาเห็นอยู่เขาเห็นอยู่เนี่ยตรงเนี้ยพี่
มันมืดหลายเนี่ย
มันไม่เข้าในที่สอยเลยอ่ะ
พี่มาเลยนี่
มันมืดหลายได้นะเนี่ย
พี่มาเลยนี่เนี่ยช่องเนี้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 ยโอเคอยู่เอาก็เอาเอาเอานี่ไป
ไม่เป็นไรเอาตรงนี้ก่อน
อืม
เอามาอะไรให้ถือให้เอามา
อาติ๋วอ้าบันได
อืม
ไปลงทางโน้นนะมันไปลงทางโน้น
อ่าบันไดก่อนบ้าบันไดก่อน
ไม่เป็นไรลงเดี๋ยวช่วยเก็บให้ไม่เป็นไร
เออเอาทางนั้น
ให้มันไหลลงมาเถอะ
เอาป้าเก็บให้เขาหน่อยอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวมันจะมืดอืม
ต้องอยู่ห่างๆแล้วให้มันเฉียงเฉียงถ้าตรงๆมันจะไม่เข้า
อ่าฮะ อืม ไปเลยจัดการขึ้นนี่อืม
โอเค
อ่าจับดีๆจับ
ต้องให้เฉียงเฉียง
อ่า
นะลงหมดแล้วเหรอ
ตรงกลางเนี่ยเยอะแยะ
ใช่
นะนะ
อืม อืมสวยละมุดสวยละมุด
เย็บเย็บเย็บ
อืม
เอาเหยียบเลย <laughs> ไม่เหยียบก็แตกอะสิ
อืม ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยลูกใหญ่ขนาดไหนวันเนี้ย
ต้องเหยียบซะหน่อยมันจะได้ไม่แตก
อืม ไอ้ละมุด
สวยอยู่นะ
สวยอยู่นะนี่อ่าละมุด
มันละมดของฟิลิปปินส์เขาไม่ใช่ละมดบ้านเรา
อ๋อไม่ใช่บ้านเรา
เอานี่ของฟิลิปปินส์เหรอ
ของ กลมๆของฟิลิปปินส์เขา
อ๋อ
มันไม่ใช่ของเราของเรามันมัน
ป้าแกบอกว่า
บัดมันเป็นเป็นมนมน
อ๋อป้าแกบอกว่านี่เป็นของเป็นละมุดของฟิลิปปินส์ไม่ใช่ละมุดของไทยค่ะทุกคน
วงรีอ่ะไม่ใช่บ้านเรา ของฟิลิปปินส์เขา
อันนั้นละซอยลงมาเลยติ๋วนั่นน่ะซอยลงมาลดเออน่ะเออเออเออ
ตกตกแตก
แกปะล่ะ
เออเดี๋ยวมันก็แก่เราไปบ่มเอา
เดี๋ยวจะเอา ไอ้ไม้เนี่ยนะมาขวด
ขึ้นไปอีกแม่เอา
ขึ้น
ขวดแล้วเก็บเอาไว้เป็นรัง
บันไดขึ้นขั้นเดียว
มันไอ้นี่ไงมันมัน ไม่ นั่นกันอ่ะก็กลัวนะ
มันไม่
ก็ขยับมา
มันไม่
ขยับให้มันไม่แมงแมง
แตกแตก
อ่าโอเค
เอาเดี๋ยวจับให้เดี๋ยวถ่ายด้วยไป อ่า เดี๋ยวขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกมันท่านเดี๋ยวจะจับให้ดอกบันได
ก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนตั้งรักก่อน
no problem เออเดี๋ยวจับให้เดี๋ยวจับให้เดี๋ยวจับให้
พอ ลม
อ่าไป
ติ๋วขวามือถึงไหม
อ่า
เนี่ย
เอาตรงนี้ก่อนตรงใกล้ๆก่อน
เพราะว่าถ้ามันเฉียง
เออนั่นน่ะเออตรงนั้นน่ะเออ
มันตรงๆมันเอายากอย่างเงี้ยมันเฉียงแล้วมันออกง่าย
ได้แท้เนี่ย ได้มากๆเลย
ติ๋ว
ที่สวยมันเป็นที่สวยแบบว่าตะขอบอ่ะไม่ใช่ที่สวย
เออมันมันมันไม่เข้า
อ่ะเนี่ยจะเสียเวลาทางซ้ายมือนี่อันใหญ่นี่
เดี๋ยวเวลาเวลา
นะ
ได้มัน
เออนะเพราะมันเฉียงแล้วเราได้ขึ้นไปอีกข้างหนึ่ง
แม่แม่ไม่ได้กินหรอก
มันเสียว
อุ้ย นะเอออย่างเงี้ยลากได้เออก็ยังไม่เข้า
หัวป้าเดี๋ยว
ป้าหล่น
ดีไม่โดนก็เป๊ะโอ้โหหนักเลยนี่หนักเลย
เดี๋ยว อร่นใส่หัวป้ายงนะ
หนักเลยทีนี้หนักเลย
ห้องบ้านไปลมอันนั้นตรงหัวทั้งหน้าเลยเนี่ยเออใกล้ๆเนี่ยเออเออเอาใกล้ๆเลยเออเออเฟียงน้องโหลดทั้งสั้นละเออ
อ่ะมาเก็บมาได้สามลูกยังดีๆอยู่
อ่า อ่าฮะเอาเลยกองเชียร์เออไปอ่าสวยก็สวยกองเชียร์อ่า
สามลูกยังดีๆอยู่
เออใช่ อืม อืมอืม
เขาจะเอาเม็ดพันธุ์ไปปลูกบ้านเขาทีนี้
เออเอาไปปลูกซะ
เนี่ยเก็บเก็บเอาเนี่ยที่ร่วงๆเนี่ยเม็ดพันธุ์น่ะเนาะป้าเนาะเนี่ย
เนี่ยในเนี่ยในที่ดินเนี่ยเอาไปเก็บ
อ่าฮะ
เออใช่ไอ้ที่ร่วงๆแล้วเนาะ
เถอะเก็บไปเยอะแยะไป
อ่าเยอะแยะเออ
อ่ะพอละ
เออไปลงมา
พอละพอแล้ว
อืมสมใจอยากยังทีเนี้ยเอามาลงมา
เอาไปทำเถอะปาน
อืม อืม นี่ได้เยอะเลย
นี่ลูก
แป๊บเดียวเองนะเนี่ยสวยเอาสวยเอา
นี่ไง
เนี่ยลูกหล่นๆมันก็เนี่ยปลูกได้เนี่ยลูกหล่นๆอ่ะ
เละ หมดเละเทะหมด
ถ้าจะเอาเม็ดเอาอย่างหล่นๆนะเพราะแต่มัน
เพราะมันจะขึ้น เอออืมอืม นี่ป้าเจ้าของบ้านพามาเก็บละมุด <laughs>
<laughs> เป็นคนกรุงเทพไม่ใช่บุรีรัมย์
เออคนกรุงเทพ
ป้านิดหน่อยป้า
น้อง น้อง
ป้า
นิดหน่อย
สะใภ้น่ะน้องสะใภ้ฉันเป็นคนบุรีรัมย์
ป้านิดหน่อย ป้านิดหน่อยแก
อยู่อ่าวัดพุทธอ่าวัดพุทธไทยสงฆ์น่ะอยู่ข้างๆบ้านฉันนั่นแหละ
อ่า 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 อ่า
ข้างๆกับวัดนั่นแหละ
ป้านิดหน่อยแกมีต้นละมุด
คนห่วงเม็ดมากเลยนะลูกใหญ่ๆนี่แค่สองเม็ดเอง
อ่าฮะ
โอ้ยเอาไประบดเลย
มามาพอแล้วมา เออขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ thank you thank you
มีอีกไม่ใช่เหรอเอาอีกได้หมอ
มันลมป้ามันลมพอแล้วมันลม
เอาเอา
อืมขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
thank you thank you
เออ thank you thank you
ลืมต้นก็ใหญ่ด้วยนะ
อืม โอ้ยลูกใหญ่มากมะละกอ
อืม
โอ
ดูคน
้
ยังไงให้ต้นมะละกอเตี้ย
ปลูกนี่นะดูคนปลูก ดูคนปลูกตัวติดดึง
อ่ะ อันนี้คือมะละกออันนี้เจ้าของมะละกอนะคะ
เออ
ดูนี่นี่นี่
พี่นิดพี่นิดหักโหระพาให้พี่นิดหักโหระพาให้หนูสักสองสามเอาอย่างเอาไปปลูกอ่ะ
อันนี้ <laughs> โอ้ย ใช่ใช่ใช่พี่
สี่ห้าอันพี่ติ๋มก็อยากปลูก
เออ เออใช่ เอาไปปลูกเอาไปปลูกป้า นี่โหระพาแกงามงามดู เนี่ยดูโหระพาซะก่อน โอ
เอาแก่ๆเลยเหรอ
้ ย
ตรงแก่ๆอันนั้นไม่ขึ้นหรอกเล็กๆอ่ะไม่
อ่า
แกก็ทิ่มอย่างเงี้ยพอแล้ว
ขึ้นหรอก
อ่า
พอแล้วพอแล้วเหลือหลายละ
เออ แล้วฟักทองเป็นอะไรป้าทำไมวันนั้นมางามงามทำไมฟักทองมันมันเหี่ยวอ่ะ
มันมันร้อนอ่ะ
เหรอ
ร้อนแล้วก็
พี่พี่จะถือไปโหระพา
แดดมันจ้าครั้งเดียวก็ตายเลย
เอา
เหรอ
ถือ
วันนั้นมางามงามอ่ะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ฟื้นอีก
เหรอ
เดี๋ยวก็ฟื้นอีก
โอ้ฟักทองฟักทองเหี่ยวเลย
ฆ่าหญ้าเหรอ
เนี่ย
หญ้า
ไม่ได้ฉีดอะไรมันแรง
เนี่ย อ่า
ที่นี่ลมมันแรงเห็นไหมลมอย่างเงี้ยแล้วโบกโบกจนไม่มีเหลือ
อ่าฮะ ฟักทองวันนั้นมาสวยๆวันนี้ แห้งแก้งเลยวันนี้
เอาไหมอีกไหมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเอาบันไดมา
อะไร
พอแล้ว
<laughs> เออ ดู ดอกมงดอกไม้ของป้าแกก็มีนะคะ ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ นี่ ดอกแก้วอ่ะก็มีโหระพาดูมะละกอแกซะก่อน มะละกอบ้านป้าแกมีแต่ต้นน้อยๆเตี้ยๆดูมีลูกละ เดี๋ยวจะให้ดูต้นนี้ถึงอยู่ที่พื้นนั่น นี่ ดูมะละกอของป้าแกซะก่อนอยู่ที่พื้นเลย ดู ดู <laughs> ต้นเตี้ยต้องก้มถ่ายแบบนี้เลย <laughs> ต้น
มีอยู่ต้นเดียวนะนอกนั้นเป็นกระเทยหมดนั่นแหละ เป็นกระเทยกันเยอะ
<laughs> ต้น
เดี๋ยว
แยะ
ต้น
เอาไม้เอาไม้มาสอยเอาไม้มาสอย
เลยก็เลยปลูก เนี่ยปลูกเพราะเพื่อว่า
<laughs> ดู
เอาไม้มาสอย
มันจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ดู
กระเทยธรรมดาเนี่ยปลูกมาร้อยต้นสมัยก่อนแถวเนาะมีไร่อยู่แถวมโนโลก
ต้องแบบ <laughs> เอาไม้สอยเอาไม้สอย <laughs> เออ
ปลูก
ต้นนิดหนึ่งดู
เป็นผู้หญิงเป็นกระเทยหมด
เออ
แล้วพอมีลูกนี้หมูป่ามาฟัดหมดก็เลยไม่
ลูกตั้งแต่พื้นเลยน่ะดูดูมะละกอป้าแก
เออ
ต้องขายไงล่ะ
อ่า
เออ
เนี่ยปลูกไว้ขายไม่ใช่อะไรหรอก
อืม ดู อืม
หมูป่ายังเข้ามาได้อยู่เหรอ
อันนี้ไม่ของ
อืม
โลบ้าน
อีก
ก่อน
มาโล
บ้าน
เนี้ย
อ่านี่
สวนนู่น บ้านไร่บ้านสวนนู่น
อ่านี่แกปลูกมีสารพัดปลูกเลย เนี่ยปะนี่หนูต้นนี้ไปติดแล้วบ้านหนูอะ
อันไหนล่ะคะ
ไอ้ที่
อ๋อติดแล้ว
มาบ้านป้าแกแกก็เอา
บ้านเรา ของบ้านเราทั้งนั้นเลย
แกก็เอาพันนั่นพันนี้ให้กะเพราพันนี้หอมนะโชว์สิพี่ติ๋ว
หอมอันนี้หอมมากค่ะ
เนี่ยพันนี้เป็นกะเพราบ้านไงมันจะ
เนี่ยหอม
เมืองไทยยังไม่มีหอมอย่างนี้เลยนะ
หอมมาก ใช่
ขนาดถือเฉยๆเนี่ย
เออ
หอมที่เกาะกวมเ
หอมได้กลิ่นแล้วนะ
ใช่
พราะลมมันมาจากทะเล
แล้วติ๋วดูที่พี่เคยอยู่บ้านติ๋วให้ฟัง
ลม
กิน
<laughs>
มันมาจาก
แบบเนี้ยมันฉุน
ผาทะเลเนี่ยทะเลอยู่ตรงนี้เอง
อืม อืม
แต่บ้านติ๋วนั้นมันเหม็นเขียว
เนี่ย
โน่นลมที่นี่
อืม
อ่าเนี่ย
ถึงแรงไง
ถอนถอน
กะเพรา
คะเพราะเนี่ย
ถ้าจะอันนี้ไปปลูกนะถอนเก่าทิ้งให้หมด
ที่ผาผาเนี่ยมันอยู่ก็
อืม
เออใช่
นี่ไงล่ะ ผาทะเลอยู่ตรงนี้
อืม
อันเนี้ยหอมมากเนี่ย
อืม
ทีนี้ลมแรงก็พัดหายไปหมดไม่รู้กี่เต็นท์แล้วเนี่ยทำขึ้นทำขึ้น
พันเนี้ย
แค่ติ๋
หายหมด
อ่า
วไม่ถอนอันเก่ามันจะกลายพันธุ์เป็น
มันแรงเกิน
ไม่ต้องไปเสียดายเอาออกให้หมด
เออจะถอนจะถอนไอ้ที่บ้าน
แต่พันนี้หอมจริงพันนี้ผักกะเพราหอมจริง
ค่อยเอานี่
เออ
แล้วพอตายก็มาอีกมา
อ่า
อ่า
เอาก็นี่
เนี่ยก้านมันจะออกสีม่วงๆเห็นไหมเนี่ย
ถ้าพอต้องการอะไร
ใช่
ก้านมันสีม่วง
พันอะไรอ่ะมาเอาก็นี่ไม่หวงหรอกค่ะ
อ่าก้านมันสีม่วง
อ่า
เนี่ย
รู้จากบ้านแล้ววันหลังก็มาเที่ยว
อ่า
นี่ยังเอาเม็ดไปจะไปปลูกเมือง
ก็ได้
อ่า
ไทยเลย
เออบ้านเราไม่มีนะ
ไปสามไปสามเดือนรอกินกะเพรานั่นเอาไปไหนน่ะ
<laughs>
อ้าวก็จะให้
พอแล้ว
พอแล้วเยอะเยอะ
พอแล้วแค่นั้นก็ได้กินแล้วป้าแค่
มันเยอะ
แม่พอแล้วมันมืด
แค่นี้ก็
เอา
แล้วไป
มันมันมืดแล้วออกมาพอแล้ว
โอเคโอเค
อ่าเนี่ยมาถึงป้าแกก็ใจดีเอาให้นั้นให้นี้อ่า
เนี่ยให้ถ้าเอาตัวได้ฉันก็ให้หมดเลย ให้หมดทุกอย่างไม่ต้องห่วง
<laughs> เดี๋ยวจะเอาตัวไปด้วยไปปลูกต้นไม้ให้
ไม่เคยหวงอะไรหรอก
<laughs>
ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยหวงอะไรอ่ะไม่มีพระพุทธเจ้าเราก็มีมีเราทุกวันนี้
ดีแล้วเหรอป้า จะได้จะได้บุญเยอะๆป้าสาธุสาธุ
นี่ปลูกถั่วอะไรก็ไม่รู้ก็ขึ้น
แม่ก็ไปดูแล
อืม
หมดแล้วเนี่ย
พี่ดารู้จัก
อืม
ถั่วอะไร
พี่ดาใช่ไหมแปดเดือน
อ๋อ
ตอนเดือนสามเดือนแรก อ่า
อืม
เดือนละอาทิตย์ละหน
อืม อืม
พอสามให้ให้หลัง
แกไปดูแลป้าดาจนวันสุดท้าย
อืม
อ่าอาทิตย์ละสองหน
แกตายแกไม่ไปวันเดียวแค่นั้นแหละ
ฉันก็ทำบุญ
อืม
ล้มแหละ
อืมใช่ใช่
ว่าจะเอาอะไรคะไม่เอาอะไรหรอกพี่เอาแล้วการนวดเราไม่ขอไม่เอาเงินเลยจะมีเงินใช้เหรออ้าวพี่ดาไม่ให้หนูหนูก็ไม่เอาสิพี่
อืม อืม
มาออกมามาคุยข้างนอก
ดาให้หนูก็จะเอา
<laughs>
เอ๊ะเอ๊ะไอ้หานี่มึงรู้จักใจกูเหลือเกิน
<laughs> ดูผักชี
พูดดักเอาไว้ก่อนเลยนะ
อันนี้เป็นผักชีฝรั่งนะ
ระวังเดี๋ยวคืนนี้
โอ๊ย
คะทุกคน
มาหาล่ะ
ตายแล้ว
เนี่ย
พูดหาดีนะ
อันนี้คือผักชีนะคะทุกคนผักชีฝรั่งหรือผักมันคล้ายๆผักชีลาวบ้านเรากินคล้ายๆกันแต่ต้นเขาใหญ่มาก
พี่ดาก็บอกโอ๊ยตายแล้ว แหม ทำดีเหลือเกิน นี่ไอ้นี่เปล่าไอ้เล็กก็โน่ไอ้ใบ
นี่แกงอ่อมก็ได้เหมือนกันนะ
เพื่อนเอิญเดียว
มะเขือ
อ่า
เดียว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 
อืม เดล เดลใช่ไหมเดล
เดียว D I L L
อ่า อ่า เดล
เอาบอ
อ่า นี่ แต่ก็แกงอ่อมได้เหมือนกัน เนี่ยกินมันเหมือนกัน อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
แกง ไม่รู้เหมือนกัน
ดีแล้วก็มาเอาใหม่แล้ว
แกงอ่อมก็ได้อร่อยเนี่ย หอมหอมนี่ อืม ดูแกชำเอโหระพาไว้เนี่ย ชำหรือว่าอะไรเนี่ย
แกก็ตัดแกก็ปักอย่างนี้แหละแล้วแกก็ชำไปเรื่อยมันก็ติดเดี๋ยวมันก็
เนี่ยดูดูเออ เออ ใช่ ดู ของแกใส่กระถางกระป๊อกกระแปะไว้เนี่ย ดู
นั่นแหละเมื่อก่อนแกก็มีกระป๋องแป๊ะเต็มแต่เดี๋ยว
มาสวนคนไทยไม่ได้ค่ะ ตื่นเต้น <laughs> เพราะว่าของกินมันเยอะ <laughs> เห็นของกินไม่ได้มันตื่นเต้น ของกินมันเยอะ
ไปไง
มันหนักมากเลยนะเนี่ย
โอเคค่ะทุกคน เมื่อวานนี้ยายมะลิไปบ้านป้านิดแกมา ยายมะลิยังไม่ได้ปิดคลิปก็เลยจะมาปิดคลิปที่บ้านตัวเอง แต่ก่อนจะปิดคลิปนะคะ ทุกคนเดี๋ยวยายมะลิจะ พาไปดูผลไม้บ้านยายมะลิก่อนว่า ตอนนี้ อ่าตาโจแกปลูกต้นทับทิมไว้ค่ะทุกคน ตอนนี้ออกลูกแล้วเดี๋ยวยายมะลิจะพาทุกคนไปดูต้นทับทิมที่บ้านยายมะลินะคะ แล้วข้างหลังยายมะลิก็คือต้นน้ำเต้าค่ะทุกคน น้ำเต้าอันนี้กินไม่ได้นะคะ อันนี้น้ำเต้าสำหรับมีโชคมีลาภเนาะ อืม กินไม่ได้ ตอนนี้ออกลูกเต็มตาโจแกปลูกไว้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนต้นทับทิมตาโจออกลูกแล้วค่ะ อันนี้ปลูกแค่ อ่า รู้สึกจะ สี่ห้าเดือนเองนะคะ ทุกคนไม่นาน ปลูกไม่นานก็ออกลูกแล้ว นี่ ลูกหนึ่งอยู่ข้างล่าง นี่ นี่ต้นทับทิมตะโจค่ะ ตอนนี้เจ้าของเขาก็ไม่อยู่ไปทำงาน นี่แต่ยายมะลิอยู่บ้านตอนนี้ อืม ยายมะลิก็เลย จะมาขโมย ถ่ายต้นทับทิมของตะโจ นี่ อืม สงสัยลูกนี้ก็จะสุกแล้ว อืม ถ้าสุกแล้วสงสัยยายมะลิต้องได้ชิมคนเดียว <laughs> เพราะว่าตาโจไม่อยู่ อืม เจ้าของไม่อยู่เสร็จแล้วละ อืม เสร็จยายมะลิเลย เดี๋ยวยายมะลิจะ ไหนยายมะลิชิมทับทิมตะโจเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็พาทุกคนชิมไปด้วยกันว่า ทับทิมที่นี่มันจะอร่อยเหมือนบ้านเราไหม อันนี้ทับทิมที่เจโจแกไปซื้อมานะคะ ทุกคนซื้อมาจากร้านค้าแล้วก็ เก็บเม็ดไว้แล้วก็มาปลูก นี่ ปลูกแป๊บเดียวได้กินแล้วมีสองต้น ออกลูกแล้วต้นหนึ่งแต่ว่าต้นนี้ยังไม่ออกลูก อืม ต้นไม่สูงนะคะเนี่ยต้นเตี้ยๆเอง อืม ต้นประมาณถึง หน้าอกยายมะลิต้นไม่สูง อืม นี่นี่ก็ต้นมะม่วงตะโจค่ะทุกคน อันนี้มะม่วงไทยนะคะ ปลูกได้ประมาณห้าหกปีแล้วยังไม่ออกลูกสักที นี่ น้องสาวที่เมืองไทยซื้อให้ตาโจ เอามาปลูกที่นี่บอกว่า มะม่วงสามฤดู แต่ตอนนี้ยังไม่ออกสักฤดูเลย <laughs> ปลูกได้มาห้าปีแล้วยังไม่ออกลูกเลยเนี่ยมะม่วงตาโจเนี่ย ยังไงเนี่ยไม่ออกลูกสักทีหนึ่ง เออ แล้วก็น้องชายตาโจเขาก็มาตอนกิ่งไว้นะคะ ทุกคน นี่ ตอนกิ่งไว้ นี่ ตอนกิ่งไว้ทั้งหมดห้ากิ่ง เจ้าของก็ยังไม่มาดูเลยคนที่มาตอน อืมเขาบอกว่าเห็นเป็นมะม่วงไทยเขาอยากเอาไปปลูกว่าอย่างนี้เขาก็เลยมาตอน นี่ค่ะ ไม่รู้จะออกรากตอนไหนยังไม่รู้เลยนะ โอเคค่ะทุกคนยายมะลิก็พาทุกคนมาดูประมาณนี้ค่ะ อือไปดูทับทิมตะโจ <laughs> ว่าตอนนี้ออกลูกแล้วโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ยายมะลิก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะยายมะลิลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ยายมะลิก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ